ก่อนอื่นนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปไปดูตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับ พี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับ วันนี้นะครับ มาแนะนำพระปิดตาปลดหนี้เนื้อเกสรนะครับ หลังยันนะ สร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปลุกเสกสามไตรมาส องค์นี้เป็นองค์เกสรแช่น้ำมนต์นะครับ โดยพระปิดตาปลดหนี้เกสรเนี่ยจะสร้างกัน สามพันสี่สิบเก้า องค์นะครับ อ่า มีทั้งแช่น้ำมนต์และไม่แช่นะครับ องค์นี้เป็นองค์แช่น้ำมนต์แต่โอ้แช่แบบครบฟอร์มอะครับคำว่าครบฟอร์มคืออย่างไร คือแช่แบบ ข้ามน้ำมนต์สวยมากนะครับ เข้มขลังมาก และที่สำคัญคือนิ้วมือยังติดคมชัด นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนนะครับ กล่องก็พระราชสังวรพิมลหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่จิมพีปลุกเสกตามเต็มมาศนะปลดหนี้นะครับ ตั้งแต่ปีสองหนึ่งถึงสองสามนะครับกำมะหยี่นี่จะมีหลายสีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตะกรุดเงินสองดอกนะครับ แช่แบบเข้มขลังและที่สำคัญคือแช่แล้วนะครับ นิ้วมือยังติดคมชัดมากๆ ปกติแล้วแช่น้ำมนต์นิ้วมือจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ อ่า อันนี้ติดคมชัดมาเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ครับแกะออกมาแล้วนะครับ ก็นี่นะครับการพิจารณานะครับ องค์นี้เป็นแช่น้ำมนต์นะครับ แช่น้ำมนต์ก็มีหลายโซนนะครับ แต่องค์นี้เป็นองค์ที่แช่แล้วดูง่ายเขาเรียกพาดูง่ายคือขึ้นไปคาบๆเลยนะครับ เหมือนในไคเลกเกอร์เลย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ตะกรุดเงินสองดอกเงินแปดตังค์นะครับ อ่า นี่ด้านข้างนะครับ แช่น้ำมนต์นี่คือแช่องค์นี้คือแช่ทั้งองค์เลยนะครับ อ่า แต่คือว่ายังคมลึกชัดนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่จิมพียันนะนะครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ